สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม แหนบรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณปี สิบเจ็ด นะครับ สร้างและปลุกเสกพิธีเดียวกันกับเหรียญหลวงพ่อคูณปี สิบเจ็ด นะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสก ตลอดไตรมาสนะครับ แหนบและเหรียญปี สิบเจ็ด นะครับ แหนบเป็นเนื้อชุบนิกเกิลนะครับลงยานะครับ เป็นเนื้อชุบนิกเกิลลงยานะครับ ตรงกลางตรงกลาง จะเป็นรูปของหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นรูปเดียวกันกับล็อกเก็ตปี สิบเจ็ด นะครับรูปตรงกลางนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปี สิบเจ็ด สวยๆก็หลายๆหมื่นนะครับตอนนี้ แต่แหนบปี สิบเจ็ด สวยๆก็หลายๆพันนะครับ ตามสภาพนะครับตามการใช้งานซึ่ง ปลุกเสก พิธีเดียวกันวาระเดียวกันนะครับแหนบกับเหรียญ ปี สิบเจ็ด นะครับ นะครับเป็นเนื้อ ชุบนิกเกิลนะครับลงยา ก็ตามสภาพนะครับปี สิบเจ็ด นะครับ รูปตรงนี้จะใช้ เป็นรูปเดียวกันกับล็อกเก็ตปี สิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้เป็น เขียนเป็นหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่นะครับ ก็จะมี สภาพตามการใช้งานนะครับ สร้างปี สิบเจ็ด ตอนนี้ปี หกหก ก็ อายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับแหนบอันนี้นะครับ ราคาเหรียญปี สิบเจ็ด ก็หลักหมื่น นะครับแหนบก็ หลักพันหลักร้อยนะครับ ซึ่งพิธีเดียวกันก็ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับ เข้าพิธีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวชมกันอีกสักรอบนะครับ นะครับ สภาพนะครับตามการใช้งานนะครับ ก็เอามาให้ชมกัน เผื่อใครกำลังศึกษาวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เอาเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ล้างเลยนะครับ สภาพเดิมๆผมได้มาแบบนี้นะครับก็เอามา ให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะครับ นะครับ ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ